ใส่โคม
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ อยู่กับคุณปู่แซมพี่น้อง คุณปู่แซมยังโสด Caterpillar E120B B-Boy ครับนะ B-Boy อาร์มพิเศษ แล้วก็แท็ก70ครับ ยังโสดน้องยังโสด เครื่องนี่เปรี้ย ปั๊มไดกินครับ ตัวนี้เครื่องเป็นเครื่อง จะว่ามิซูหรือว่า Cat ก็ได้ครับ SCK นะครับ รหัสเครื่อง SCK นะครับ เป็น 4 สูบ Turbo Direct Injection ระบายความร้อนด้วยน้ำ บุ้งกีนี่ 0.60 ครับ เดิมๆพี่น้อง รุ่นนี้ผลิตที่ ญี่ปุ่น 100% ครับนะ แต่ก็รวมหุ้นระหว่างมากันกับญี่ปุ่น พูดง่ายๆว่าเดิมๆครับ roller 6 carrier 1นี่มือขวาลงถ่ายแต่รถลงไปเล่นบ่อปลาหน่อย นะครับ เล่นโคลนหน่อย วันก่อนฝนตกนะครับฝนตกมีน้ำอยู่ แอร์เย็นครับ ระบบได้ อันนี้มือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่ มือใหม่หัดขับครับนะ ตัวนี้เปิดนะครับ เปิดอยู่ที่40 45ต่อรองน้องนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ต่อรองมานะครับ ช่วงล่างเต็ม แล้วก็ เครื่องดีครับนะ เครื่องดี เครื่องนี่เพิ่งฟิตไปใหม่ครับนะ ปั๊มก็ปั๊มเดิมไดกิน บุ้งกี5ฟันครับนะ สังเกตที่ arm จะ boom arm จะยาวครับนะ เทียบเท่า120ครับ E 120B นะครับ ชื่นชอบก็ 0982723752 ครับ แอร์เย็น เอาไปใช้งานได้เลยครับ ส่วนเรื่องค่าตัวก็ต่อรองครับนะ แล้วแต่ท่านจะชื่นชอบ ชอบแบบไหนก็จัดไปครับนะ สีสันก็อาจจะ ทรงเขาอย่างนี้ครับนะ เป็นรถขุดยุคนู่นนะยุค น่าจะยุค 80 นะพี่น้อง แต่เทียบเท่ามาร์คทรู น่าจะเกิดรุ่นเดียวกับมาร์คทรูครับนะ แต่น่าจะเป็นไคเป็น Cat นะ control สั้นน้อง control สั้นนะครับแอร์เย็น ความร้อนไม่มีขึ้นครับนะ เต็มที่ก็อยู่ที่ 70อาจจะมีควันนิดนึงเพราะว่าเร่งเบาครับเดินเบานะครับ เดินเบานิดนึงนะครับ แก มือใหม่หัดขับนะครับ อาจจะที่จริงต้องเร่งเครื่องเยอะกว่านี้หน่อยนะครับ ควันก็จะหายนะครับ สนใจ สอบถามได้ครับนะ แท็ก70พี่น้อง แท็ก70 arm พิเศษ เวลาหมด หมดเวลาครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ